สวัสดีครับ วันนี้เช้าสิ้นเดือนนะครับผมนะ สิ้นเดือนมิถุนายน นี่เลยครับ มีปล่อยสองคันนะครับเพื่อนๆ เป็น REVO ตู้ทึบ คาโก้เปิดสามทางหนึ่งคันนะครับ แล้วก็นี่เลย คอกเพลาลอย สองจุดสี่ นะครับ ปล่อยกันรัวๆครับสำหรับเช้านี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองมาดูรถที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้นะครับ นี่เลยเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ถ่ายรูปส่งมอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไว้รถเรียบร้อยแล้วครับ ดูฤกษ์ดูยามนะครับ นี่ ปล่อยเช้านี้ทีเดียวสองคันนะครับเอาแต่เอาเรื่องเอาชัยไปครับหนึ่งคัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนออกกันนะครับ นี่ครับ มีเซลล์ยืนส่งมอบเยอะแยะมากมาย เซลล์สวยๆที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ นี่เลย นี่มีแต่เซลล์สวยๆครับปฏิพัทธ์ออโต้ นี่ครับดูครับแต่ละคนเนี่ยระดับนางงามนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะ นี่ มีแต่เซลล์สวยๆครับที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ โอเคมาแล้วหนึ่งคันนะครับ นี่ REVOคาโก้ตู้ทึบนะครับหนึ่งคัน นี่ ลูกค้าไปวิ่งท่าเรือนะครับคันนี้วิ่งท่าเรือนะ ขนส่งท่าเรือน่าจะเป็นพวกไม้พาเหรดครับ เพราะว่าตู้มันเปิดสามทางแบบนี้ขึ้นของลงของง่ายมากๆนะครับ นี่ เสี่ยโยก็คอยโบกรถนะครับ อ่า เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ รอสักครู่เป็น REVO สองจุดสี่ เพลาลอยนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับผมต่อกันเลยยาวๆนะครับ วันนี้ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ REVO สองจุดสี่ เพลาลอยครับรอๆอีกหนึ่งคัน สำหรับเช้านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากได้บรรยากาศแบบนี้อยากมีรถ สวยๆใหม่ๆไว้ใช้งานสักคันนะครับ ลองมาดูได้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ บริการดุจญาติมิตร ราคาย่อมเยาผ่อนสบายออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับ นี่ ส่งมอบกันไปรัวๆครับเช้านี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นนะครับ รถครอบครัวมีรถเก๋งมีรถทำมาหากินก็มีกระบะสี่ประตูกระบะแคปมีครบนะครับ นี่รถตู้คอมพิวเตอร์ฮุนได เอช วัน พวกนี้ก็มีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ